ตะกี้ผมนับที่ชินจังผมมองว่ามันเกินห้าวิแน่นอนนี่นะผมชินจังยังไม่ปลดล็อกเลยนะผมโอ้โหติดค่อนข้างที่นานพอสมควร ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมผมขอฝากร้านเกมโคร้านเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมไม่ว่าจะเป็นแพ็กแจ้งเกิด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ruby ในราคาเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากราคาปกติ สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจ skin ป้อมบวกการ์ดเรนเจอร์เจ็ดวัน ในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทจากราคาปกติ ห้าร้อยสิบ บาทและก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้ไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะผมสะดวกสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะผมหากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมซึ่งเข้าเกมมาก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี หลักอีกเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้ผมจะมาทำอะไรก็มารีวิวทางด้านของคู่เทพเดือนนี้ซึ่งได้รับปรับการปรับมาใหม่นะผมซึ่งเพิ่งปรับมาได้ไม่นานแล้วก็มีหลายคนที่รู้แล้วก็หลายคนที่ไม่รู้นะผมตอนนี้คู่เทพของ Attack on Titan Final Season ก็ได้มีการปรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็มีแผนคาดว่าน่าจะปรับอีกนะผมสำหรับคู่เทพเดือนนี้ผมก็มองว่าการปรับรอบนี้ก็ค่อนข้างที่โอเคมากๆเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนะผมว่ามันปรับอะไรบ้างและมันเป็นยังไงมันเก่งขึ้นขนาดไหนนะผมสำหรับตัวของเอเลนก็ปรับมามีความถึกขึ้นแบบ ถึกแบบระดับหนึ่งเลยนะผมก็ไม่ถึงขั้นแบบถึกเกินไปแต่ก็ถึกมากและก็ความสามารถทางด้านของหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวก็โดนปรับมาเหมือนกัน สำหรับตรงนี้ rate drop ตอนนี้ rate drop หรือว่า rate ติดของมันก็ปาไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมสำหรับ rate ติดตรงนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่โกงมากๆสำหรับ ทางด้านของหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวและผมก็มองว่าคู่เทพเดือนนี้มันติดเยอะกว่าทางด้านของคู่เทพเดือนก่อนๆหน้าที่เป็นความสามารถแบบนี้นะผมผมลองไปทดสอบมาแล้วแหละว่าทางด้านของแอลิสกับทางด้านของ อีกตัวหนึ่งนะผมอ๋อของโยแล้วก็ของเต่าจุนอ่ะผมลอง ไปทดสอบมาแล้วว่า rate ติดมันติดขนาดไหนเอาคร่าวๆคือมันจะติดไม่เหมือนกันนะผมแต่ที่ผมทดสอบมาคือคู่เทพเดือนนี้ติดค่อนข้างที่ถี่มากๆบางทีโดนทีนึงคือสิบตัวติดพร้อมกันก็มีนะผมผมมองว่ามันเป็น skill แบบค่อนข้างที่อันตรายมากๆสำหรับความสามารถตรงนี้อ่ะผมก็เลยมาทำการรีวิวนะผมว่าปัจจุบันเป็นยังไงเพราะว่ามันออกมาก็ ตั้งแต่ต้นเดือนผมอ่ะมีหลายคนที่แบบมองข้ามค่อนข้างที่เยอะมองว่าไม่เก่งบ้างแหละหรือว่าเป็นอะไรบ้างตอนนี้ก็ได้รับ buff มาค่อนข้างที่เยอะมากๆสำหรับตัวของ รี ไว ก็ได้รับ buff มาเหมือนกันสำหรับการข้ามตอนแรกนะผมที่ skill ข้ามของ รี ไว มันจะสุ่มข้ามบางทีก็ข้างหน้าบ้างบางทีก็ข้างหลังบ้างบางทีจะข้ามระดับสองนะผมอ่ะตอนนี้รีไวปาไประดับสองเกือบเกือบระดับสามแล้วนะผมแล้วก็ข้ามกลุ่มหลังให้เห็นชัดค่อนข้างที่บ่อยกว่ากลุ่มหน้านะผมผมเห็นได้แบบชัดเจนมากๆแล้วก็รีไวตอนนี้ผมก็ปั้น max เป็นที่เรียบร้อยโดยการย่อยวัตถุดิบไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะผมอ่ะ ก็ประกอบการตัดสินใจละกันว่าควรจะเปิดหาคู่เทพเดือนนี้ไหมส่วนตัวผมก็มองว่าเป็นตัวเสริมที่มากกว่าสำหรับตัวโคลาโบเดือนนี้เป็นตัวเสริมด้านอะไรบ้างหนึ่งคือทางป่วนของ skill ทางป่วนของความสามารถ hyper หรือไม่จะเป็นทางป่วนของความสามารถเก้าดาวที่มีทางด้านของต่อต้าน item ถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะก็จะมีต่อต้านทางด้านของน้ำแข็งมามันก็ถือว่าโอเคอย่างเช่นถ้าเอเลนได้ต่อต้านน้ำแข็งปุ๊บมันจะโดดเหมือนจิงโจ้เลยนะผมโดดเป็นจิงโจ้ไม่พอโดนโดนแช่แข็งปุ๊บมันก็ยังโดดต่อนะผมผมก็มองว่าเป็นตัวป่วนที่อยู่ในระดับ tier สูงสูงเลยสำหรับตัวของเอเลนรีไวก็เหมือนกันนะผมถ้าได้ต่อต้าน item มาก็จะปายับเลยนะผมปาแถบหลังคือแบบแม่นมากตอนนี้ damage ของรีไวก็ถือว่าโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะผมอ่ะ แล้วก็มีหลายคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่าเกียร์คริสต์มาสจะมาตอนสี่ทุ่มหรือว่ามาตอน สิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ผมตอบตรงๆเลยนะผมอ่ะมาตอนพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าผมฟันธงเลยว่ามาพรุ่งนี้แน่นอนแล้วก็ใครที่อ่า ruby ไม่พอก็สามารถทักไปได้นะผมที่ อ่าแอดมินเจมได้เลยนะผมอ่ะแอดมินเจมก็รับเติม ruby นะผมในราคาที่ถูกมากๆอ่ะใครที่สนใจก็สามารถ ไปตามกันได้นะผมอ่ะตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะก็ จะมารีวิวคร่าวๆสำหรับสองตัวนี้ละกันเดี๋ยวพาไปดูกันว่า stat หลักคู่นี้ถ้ามันเล่นด้วยกันมันจะเป็นยังไงนะผมอ่ะหนึ่งคือจะได้ buff ความสามารถกลุ่มซึ่งจะบวกพลังโจมตีกับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะผมเดี๋ยวผมพาไปดูด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกเลยละกันว่าคู่เทพเดือนนี้จะสามารถผ่านได้ไหมผมจะปล่อยแค่สองตัวนะผมอ่ะเอาง่ายๆคือปล่อยแค่สองตัวปุ๊บผมก็หยุดเลยเพราะว่าสองตัวนี้ผมมองว่ามันเก่งขึ้นมาจาก ตอนที่มาแรกๆนะผมอ่ะตอนที่มาใหม่ๆมันไม่เก่งขนาดนี้ผมรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่าๆอ่ะผมรู้สึกว่ายี่สิบกว่าประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะผมอ่ะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่เก่งขึ้นมามากๆดูนะผมนี่รีวายยิงแผงหลังปกตินะผมถ้ามันชาร์จแบบนี้มันจะยิงแค่กองหน้าอ่ะรีวายตอนนี้มันก็ปาไปกองหลังแล้วแล้วก็ตัวของเอเลนตอนนี้ผมเห็น bug อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็น bug หรือว่าตัวตัวเกมจงใจนะผมคือ เอเลนตอนนี้ผมเห็นกระโดดติดต่อกันสูงสุดสองครั้งคือไม่ต้องการเกียร์ออก skill เบิ้ลเลยนะผมเห็นได้ชัดว่าตอนที่เล่นใน พี วี พี มันจะโดดติดต่อกันสองครั้งคือพอมันโดดปุ๊บมันโดดมาปุ๊บมันไม่ต้องแบบ แบบลีลาออก skill อีกครั้งหนึ่งคือมันโดดต่อเนื่องแบบโดดสองต่อเลยนะผมผมก็มองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่โกงมากๆอ่ะนี่ก็เห็นได้ชัดนะผมว่าปล่อย Ranger แค่สองตัวก็สามารถผ่านด่านนี้ได้แล้ว damage ก็หวังพึ่งได้ส่วนใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะปั้นคู่เทพเดือนนี้ดีไหมถ้าไม่มี Ranger ดีๆจริงๆผมมองว่าสองตัวนี้สามารถปั้นได้แต่ผมเอ็นเอียงไปทางเอเลนมากกว่ารีไวเป็น damage ธาตุไฟถึงจะยืนไกลแต่ damage อ่า damage ธาตุน้ำสมัยนี้ค่อนข้างที่เยอะนะผมอ่ะ damage ธาตุไม้ที่เก่งๆอย่างเช่นอ่าตัวของแอมิเลียอ่ะตัวนี้ก็ยังสุดสุดเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ทางด้านของเลมด้วยเลมก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งแล้วก็ skill มีโอกาสที่จะโดนทางด้านของรีไวด้วยนะผมถ้ามีการผลักเข้ามาใกล้ชิดอ่ะผมก็มองว่าถ้าอยากปั้นจริงๆเอเลนก็ยังตอบโจทย์อยู่นะผมเดี๋ยวพาไปดูกันที่ด่านสี่ร้อยเจ็ดเลยละกันว่าสองตัวนี้มันจะเป็นยังไงก็ด่านนี้ถ้านับจริงๆการข้ามของสองตัวนี้ก็ค่อนข้างที่โอเวอร์พอสมควรอย่างเช่นเอเลนอ่ะตอนที่มันมาใหม่ๆมันจะโดดแล้วก็มีการสไลด์แต่ตอนนี้คือคำว่าสไลด์หายไปมันคือโดดไปเลยนะผมโดดไปแบบข้ามสองเลยอ่ะตัวของนี่รีไวก็จะประมาณนี้ผมนี่โดดไปปุ๊บคือ damage ค่อนข้างที่กว้างสำหรับสองตัวนี้ผมมองว่าถ้าใครมีอ่ะควรหาเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวที่ยังเก่งมากๆอยู่นะผมสำหรับสองตัวนี้อ่ารีไวก็เห็นได้ชัดนะผมนี่มันจะขว้าง skill อ่าบางทีก็จะสุ่มข้างหน้าบ้างแต่บางทีคือปาหลังยับเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่าสองตัวนี้มันจะสามารถผ่านได้ไหมดูนะผมอ่ะรีไวปาไปแล้วเอเลนก็ข้ามไปแล้วนะผมคือสองตัวนี้เป็นคู่เทพที่ผมมองว่าเก่งในระดับหนึ่งเลยนะผมอ่ะสำหรับสองตัวนี้ก็มองว่าใช้งานได้แบบยาวๆแล้วก็น่าจะใช้ได้แบบอ่ายันปีหน้าเลยนะผมอ่ะก็ไม่น่าจะโดน nerf ง่ายๆแหละเพราะว่าเขาจะเน้นขายของในเดือนนี้ก่อนนี่นะผมอ่ะแค่สองตัวนะผมย้ำว่าปล่อยแค่สองตัวนี้ คือแบบอย่างละตัวเองนะผมสามารถผ่านแบบด่านสี่ร้อยกว่าได้แบบชิวๆเลยนะผมอ่ะสำหรับสองตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันที่ พี วี พี เลยละกันว่าสองตัวนี้ในเกมป้องกันมันเก่งไหมแล้วก็ top ตำนานตอนนี้เขายังใช้อยู่ไหมบางทีผมก็เห็นแบบใช้กันหลายตัวก็มีนะผมอ่ะบางทีมก็ใช้เอเลนสองตัวบางทีก็ใช้รีไวสองตัวเดี๋ยวพาไปดูกันที่ พี วี พี กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างผมอ่ะตอนนี้ทีมป้องกันของผมก็ตั้งรับชนะค่อนข้างที่รัวมากๆผมตั้งแต่ผมอัพรีไวเข้ามาในทีมคือมันอัพเข้ามาปุ๊บเอเลนของผมก็จะ buff กลุ่มพลังชีวิตขึ้นแล้วก็ buff ทางด้านของพลังโจมตีขึ้นนิดนึงไม่ถือว่าเยอะแต่ผมก็มองว่ามันช่วยได้ในระดับหนึ่งนะผมอ่ะเดี๋ยวมาส่องทีมอ่ะทีมนี้ก็ใช้รีไวเหมือนกันผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเกมตั้งรับของผมเป็นยังไงทำไมเขาถึงมาแพ้เดี๋ยวผมให้ดูนะผมว่าความสามารถของคู่เทพเดือนนี้มันอันตรายขนาดไหนนะผมอ่ะสังเกตที่ทีมฝั่งตรงข้ามนะผมว่าเขาจะปล่อยตัวได้แบบเยอะไหมอ่ะเดี๋ยวก็ มารอดูกันเลยนะผมอ่ะคร่าวๆคือโอ้โหเขาเจอ damage ทีก็หายแล้วติดไปแล้วหนึ่งตัวนะผมติดที่อาดาอารัมนะผมอ่ะอาดัมติดแล้วติดที่รีไวอ่ะนี่นะผมอ่ะติดและผมก็สังเกตคร่าวๆว่าความสามารถตรงนี้มันติดแบบ บางทีผมเห็นว่ามันเกินห้าวิด้วยซ้ำนะผมอ่ะทีมนี้ก็โดนแบบตัดเกิดไปค่อนข้างที่เยอะเลยนะผมอ่ะก็ติดทางด้านของแซลลี่ อ่าติดของแซลลี่ตัวกันบินนะผมอ่ะเดี๋ยวมาเราดูกันว่าสองตัวคู่เทพที่ผมใส่ในทีมมันจะติดแบบขนาดไหนผมมองว่าตานี้น่าจะติดน้อยนะผมอ่ะถ้าติดเยอะมันจะติดแบบทั้งแถบเลยนะผม top top ตำนานที่ผมเห็นใช้คือแบบติดทีนึงทีมแบบเต็มทีมเลยนะผมคือปล่อยตัวไม่ได้แล้วผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่เล่นยากมากๆอ่ะสำหรับ combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยกับ combo ทางด้านของหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวผมมองว่ามันค่อนข้างที่โกงเป็นพิเศษนะผมตะกี้ผมนับที่ชินจังผมมองว่ามันเกินห้าวิแน่นอนนี่นะผมชินจังยังไม่ปลดล็อกเลยนะผมโอ้โหติดค่อนข้างที่นานพอสมควรแล้วผมมองว่าโอกาสการติดของมันค่อนข้างที่เยอะมากๆคือมันติดทีนึงคือ rate ติดมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมมันเยอะกว่าทางด้านของเพิ่มแร่ค่อนข้างที่เยอะมากๆแทบจะเยอะกว่าสองเท่าด้วยซ้ำถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะทางด้านของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน rate ติดมันประมาณสี่สิบกว่าเปอร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอ่ะที่ผมได้ดูมาคร่าวๆอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวคู่เทพแล้วก็ประกอบการตัดสินใจด้วยว่าจะเลือกคู่เทพหรือจะไปเลือกทางด้านของโคลาโบถัดไปเพราะว่าความสามารถในรอบนี้ผมมองว่าอยู่ในระดับที่โกงแต่ไม่ถึงขั้นแบบแอมิเลียกับเลมหรือว่าบากินะผมสามตัวนี้ผมมองว่าสามตัวนี้คือ top top ต้องใช้แน่นอนไม่สามารถเอาออกทีมได้หนึ่งคือบากิ stun แม่นทุกธาตุ damage เข้าทุกธาตุแอมิเลียก็เหมือนกันผมเข้าทุกธาตุแล้วก็มี damage ทางคีเลมก็เหมือนกันผมผลักทุกธาตุเลมนี่คือแบบไม่สนธาตุด้วยซ้ำนะผมเดี๋ยวผมพาไปดู top ตำนานกันบ้างนะผมว่าใครยังใช้ทางด้านของสองคู่เทพเดือนนี้ไหมสำหรับเกียร์ผมก็มองว่าอ่ะ ถ้าไม่แบบไม่มี ruby เยอะจริงๆก็ควรจะข้ามแล้วก็ไปเปิดคริสต์มาสพรุ่งนี้ดีกว่านะผมเพราะว่าพรุ่งนี้คริสต์มาสก็จะมาแล้วนะผมใครที่ดองตั๋วดอง ruby กันได้เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะผมอ่ะทีมคนไทยนะผมอ่ะคุณเทน คุณเทนนะผมอ่ะมาดูกันว่า โอ้โหคุณเทนก็ใช้เอเลนนะผมอ่ะก็โดยคร่าวๆก็จะมีทางด้านของสามตัวมหาปลัยนะผมสามตัวมหาปลัยคือตัวอะไรเลมแอมิเลียแล้วก็บากิซึ่งเป็นสามธาตุแล้วก็เป็นตัวที่ใช้กันแทบจะทุกทีมเลยนะผมอ่ะสามตัวนี้อ่ะก็ใช้ทางด้านของทีมป้องกันเป็นเอเลนเดี๋ยวมาดูทีมโจมตีกันบ้างว่าใช้กันไหมทีมทีมโจมตีอ่ะทีมนี้เป็นทีมเจอตัวบินนะผมทีมนี้โอ้โหน่าจะเป็นทีมสี่ทีมห้าไหม อ่ะทีมนี้เป็นทีม พี ร้อยนะผมอ่ะก็ทีมห้าก็เหมือนกันน่าจะเป็นทีมหนึ่งไหมทีมหนึ่งน่าจะเป็นทีมเล่นเองนะผมอ่ะก็ไม่มีทางด้านของเอเลนกับรีไวในทีมเล่นเองเพราะว่าอา rate การติดตอนนี้คร่าวๆคือ มันค่อนข้างที่เยอะนะผมอ่ะบางทีมก็ใช้คุณวัดใช้ทางด้านของเอเลนนะผมเอเลน hyper แล้วก็รีไวด้วยซึ่งคุณวัดก็น่าจะเล่นแบบทางคม combo แบบจริงจังเลยนะผมอ่ะก็เล่นเป็นทาง combo ตัวหนืดแบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะผมอ่ะมีตัดแร่เพิ่มมาหนึ่งตัวคือทางด้านของบาวล็อกบาวล็อกคือต้องติดทุกทีมอยู่แล้วนะผมเพราะว่าเป็น damage เก้าดาวที่น่าจะแรงที่สุดในเกมณปัจจุบันตอนนี้นะผมอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ส่วนแสงมืดอ่ะแสงมืดที่หลายคนถามผมเข้ามาว่าเดือนหน้าจะมีแสงมืดใหม่เข้ามาไหมผมก็ตอบว่ามานะผมแล้วก็เป็นทางด้านของตัวบินแล้วที่ผมได้ยินคร่าวๆคือจะมีตัวเรนเจอร์แสงมืดตัวเก่าที่กลับมาทำเป็นร่างเก้าดาวด้วยนะผมเรามารอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไรอ่ะสำหรับทีมของลุงยุทธอ่ะตอนนี้ลุงยุทธก็ อ่าป่วยอยู่นะผมน่าจะหายดีแล้วก็ขอให้ลุงยุทธสุขภาพแข็งแรงด้วยนะผมอ่ะผมอยากมาดูลุงยุทธ stream ต่อนะผม stream โคตรมันเลยนะผมผมบอกตรงๆว่าลุงยุทธ stream ได้แบบมันมากๆคือตีได้แบบโอ้โหถึงพริกถึงขิงมากๆเลยนะผมลุงยุทธใช้ทางด้านของลูเดียส combo กับเอเลนนะผมอ่ะก็ถือว่าเป็น combo ที่ค่อนข้างที่โกงในระดับนึงเลยนะผมอ่ะ ลูเดียสถือว่าเป็นตัวที่ยังโกงอยู่นะผมอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของลูเดียสยืนไกลแล้วก็เป็น damage ที่แบบค่อนข้างที่แรงมากๆเลยนะผมสำหรับตัวนี้ก็โอ้โหทีมลุงยุทธก็ขึ้นไปถึง top หนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะก็ดีใจกับลุงยุทธด้วยนะผมอ่ะมาดูทีมที่สามกันอ่าทีมที่สี่กันนะผมเป็นทีมของคุณเทสึนะผมคุณเทสึใช้ไหมโอ้โหคุณเทสึใช้ทั้งสองตัวเลยนะผมแล้วก็รีไวใส่ทางด้านของลูกประคำด้วยอ่าลูกประคำตรงนี้มีระยะการสร้าง Ranger ใหม่ด้วยถือว่าเป็นเกียร์ที่ดูดีมากๆนะผมเดี๋ยวผมน่าจะก๊อปปี้เกียร์ของคุณเทสึไปใช้นะผมสำหรับเกียร์ช่องท้ายกับเกียร์ช่องกลางอ่าโดยทีมโอ้โหคุณเทสึคือตึงมากนะผมอ่ะสมัยนี้คือเก้าดาว patch เก้าดาวตั้งแต่มันออกมา อ่า top ตำนานคือปั้น max กันเยอะมากนะผมแล้วผมก็เหลือกไปเห็นแบบบางทีมปั้น max ทั้งทีมก็มีนะผมอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันมารีวิวคู่เทพแล้วก็มาเตือนด้วยนะผมว่ารูบี้ควรเก็บไปเปิดทางด้านของเกียร์คริสต์มาสแล้วเพราะว่ามันจะมาในวันพรุ่งนี้นะผมแล้วก็ตัวกาชาผมมองว่าถ้าแสงมืดเก่าที่กลับมาทำไม่ค่อยเก่งผมมองว่าข้ามไปเปิดทางด้านของโคตรแสงโคตรมืดในเดือนมกราคมเลยนะผมผมว่าน่าจะมาประมาณแถวแถวสัปดาห์ที่สองถึงสัปดาห์ที่สามนะผมสำหรับตู้โคตรแสงโคตรมืดอะ ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวคู่เทพเดือนนี้ว่าควรเปิดหาไหมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ